แล้วก็กิจกรรมที่มี่จังชอบมากเลย ระบายสี อันนี้ให้ระบายสีไอติม
จม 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 นี่ กี
<laughs> ระบายสี มี่จังระบายสีไปลูก ระบายสี อ่ะ ระบายสีอ่ะ จึ๊บจึ๊บ
จี